การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เงินก็สำคัญคนดูก็สำคัญถ้าเข้าใจกันและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันก็จะไม่เกิดปัญหาของคำว่าพี่และน้องคนเป็นเงินก็ใช่ว่าจะสั่งได้ทุกอย่างมันก็ต้องวัดอยู่เส้นทางของภาระหน้าที่ของเขาเช่นกันเราก็ต้องร่วมมือช่วยกันยิ่งยามพ่อแม่เจ็บป่วยนะเจ็บป่วยเราต้องดูแลชนิดที่ว่าทำงานไม่ได้คนเป็นเงินอยู่ไกลควรคิดถึงชีวิตของเขาด้วยอันนี้มุมมองประสบการณ์จากยายจ๋าเลยตอนเจอพ่อป่วยหนักนะคะเราต้องคิดว่าเขาไปทำงานไม่ได้ลูกเขาก็ต้องกินภาระเขาก็ต้องช่วย เราก็ต้องเผื่อเฉลี่ยโอเคถึงไม่เต็มที่แต่ก็ต้องมีเสริมให้เขาเพื่อเขาที่มีพลังกำลังใจที่ดูแลพ่อแม่แทนเราการที่เราอยู่ไกลเราให้เงินบอกตรงๆไม่ใช่ว่าเราจะสั่งได้ทุกอย่างนะคะเพราะชีวิตความเป็นจริงของเขาก็ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ของเขาเนาะ เราต้องเข้าใจกันนะการเลี้ยงคนแก่ก็ไม่ใช่ง่ายอารมณ์อยู่ใกล้กระแทกทีต้องการโอและเอาใจบางทีพอเราไปอยู่ในสถานะจริงๆณตรงนั้นเราจะรู้นะคะว่าเขาเจออะไรบ้างแต่ก็พยายามอารุ่มอร่วยช่วยกันพูดคุยกันพยายามฟังทั้งสองทางก็เหมือนกับยายจ๋าเนี่ยดูแลพ่อแม่ทางไกลแล้วความรู้สึกคนใกล้น้อยใจทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ถูกใจ แต่ก็ตัดทิ้งกันไปไม่ได้นะคะต่างคนจะต้องเห็นอกเห็นใจกันไม่ใช่ว่าจะใช้แต่อารมณ์ เราเริ่มมีพ่อแม่ที่แก่ละเริ่มเจ็บเริ่มป่วยเมื่อก่อนแข็งแรงเราก็ไม่ห่วงมากนะคะห่วงแต่เวลายามเจ็บป่วยยายจ๋าเริ่มมีแม่ที่แก่ขึ้นคำพูดนี้เอามาเปรียบเทียบให้กับหลายๆคนที่คิดบางคนนะอยู่ไกลผู้เฒ่านี้จะคิดฮอดคิดถึงจริงๆเนาะเราไปอยู่สั้นๆเอาใจเขาได้ เต็มที่เพราะมันเป็นเวลาสั้นๆสุดท้ายแล้วเราก็หนีมานะคะอย่าลืมข้อนี้ เนาะ และคนอยู่ใกล้ เขาจะต้องดูแล มากกว่าเราณขณะอายุมากขึ้นหรือว่าแกเริ่มจะดูแลไม่ไหวนะคะตรงเนี้ยเราจะต้องมาพินิจพิจารณาเผื่อพี่เผื่อน้องอย่าคิดว่าคนอยู่ไกลทำงานหาเงินดูแลครอบครัวตัวเอง ได้เต็มที่นะแต่เราแบ่งเงินไปดูแลแม่ก็ทำถูกแต่เราก็ต้องคิดด้วยคนที่อยู่ตรงดูแลแม่และพ่อนะคะ เขา ถ้า ตัดเวลาการทำงาน มาดูแลแม่เต็มตัว ภาระและครอบครัวของเขาใครจะรับผิดชอบ นี่คือหัวใจที่เราจะต้องเคลียร์กันอย่างพี่น้องดูแลแม่จังหวะหนึ่งมีปัญหาเราก็ต้องยื่นเข้าไปช่วยถ้าเขาแข็งแรงณขณะนี้ก็ยังถือว่าโอเคยายจ๋าก็ยังใช้คำว่าครอบครัวยายจ๋าโอเค นะคะแต่ว่ายายก็เพิ่งจะเริ่มป่วยเนาะแกก็ดีขึ้นนะคะถ้าวันข้างหน้าเราก็ต้องมาแพลนเลยเอาตรงๆนะความคิดหัวคิดยายจ๋าเนี่ยเพราะเจอประสบการณ์ตอนพ่อป่วยวิ่งพิษณุโลกพิษณุโลกเนาะพี่ชายไปเฝ้าอีกครอบครัวนึงนะคะน้องชายไปนะคะก็เปลี่ยนแปลงกันแล้วความรับผิดชอบของครอบครัวพี่ชายในช่วงจังหวะที่ไปเฝ้าพ่อนะจังหวะน้องชายไปเราก็ต้องดูแลนะคะ เนี่ยเราพูดและคุยความเข้าใจและไม่เบียดเบียนผู้ให้เงินจนเกินไปพอดิบพอดีพอเพียงนะพอไม่ให้เราเดือดร้อนครอบครัวก็ต้องลงมันก็ลงตัวและสิ่งสุดท้ายความสุขก็จะไปตกที่คนแก่ พยายามพูดเสมอยายจ๋าพินิจพิจารณาเสมอนะคะ นะว่าทุกคนมีภาระแต่ก็ขอบคุณพ่อแม่ไม่ใช่ภาระนะคะพ่อแม่ถ้าถึงเวลาจริงๆเราต้องมาแพลนช่วยกัน ดูแลร่วมกันไม่ใช่จะโยนให้แต่ผู้ เลี้ยงอยู่ใกล้หรือจะโยนความรับผิดชอบให้แต่คนไกลนะคะสุดท้ายแล้วพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นบุญของแม่ที่มีลูกเต้าคอยเข้าใจเพราะคนแก่เนี่ยอารมณ์เปลี่ยนไป ความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกเรียกร้อง และประชดประชันใส่คนใกล้นะคะถ้าเราเข้าใจเราก็ฟังแล้วเราก็ไปจูนคุยกันระหว่างน้องและพี่ว่าเป็นยังไงนะคะณขณะนี้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะก็คือเปิดใจคุยกันรู้เรื่องเนาะเพราะว่ามันจะต้องร่วมด้วยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่พึ่งน้องน้องพึ่งพี่นะคะเพื่อดูแลคนแก่เนาะ ชีวิตณวันนี้ไม่มีอะไร สำคัญเท่ากับพี่น้องคุยกันรู้เรื่องระหว่างปัญหาเจ็บป่วยพ่อแม่นะคะยายจ๋าเนี่ยโชคดี ก็คือคุยกับน้องรู้เรื่องนะคะกับการดูแลยามเจ็บป่วยจริงๆแต่ณขณะนี้เพิ่งจะเริ่มถ้าปีหน้าหรือปีถัดไปถัดไปยายสุขภาพแย่ลงยายจ๋าก็ต้องมีแผนคิดว่าจะยังไงมันก็ต้องคิดเผื่อเฉลี่ยกว้างไม่ใช่เห็นแก่ตัวแล้วไปสั่งอย่างเดียวเงินไม่พอก็ไม่มีสิทธิ์สั่งใครได้นะคะอย่าลืมนี่คือข้อปัจจัยสำคัญพูดเอาตรงๆเราไม่ได้พูดโลกสวยเมื่อก่อนคำว่าเมื่อก่อนทุ่มเทเต็มที่ มันอีกแบบแต่ณขณะนี้เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยเวลาพ่อแม่แก่ลงแล้วเนี่ยมันคือหัวใจระหว่างสองทาง โอเคเราโชคดีเราอาจจะโชคดีกว่าพี่น้องหลายๆคนที่เราอยู่ณขณะนี้เราทำงานเรามีเงินมีส่วนเก็บเซฟนะคะยายจ๋าพยายามที่จะวางให้ถูกต้อง เนาะให้ลงตัวนะคะและก็เผื่อผู้ที่คอยดูแลด้วยเพราะทุกคนต้องกินต้องใช้ทุกคนมีครอบครัวเช่นกันนะเราก็ต้องมองแบบนี้ หลายคนเงินทองไม่ส่งแต่สั่งสั่งสั่ง แล้วผู้เฒ่าหัวใจก็คิดฮอดคนไกลพอคนไกลไปก็มีความสุขอันนี้คำว่าพ่อแม่เนาะเวลาน้อยนิดติไม่ติไม่ว่าไม่เตือนไม่หยิบยื่นให้ก็ไม่ควรไปติเตือนคนที่เลี้ยงดูคนไหนที่ทำไม่ได้ ก็ถือว่าถอยห่างไปนะคะกรรมใครเวรมันการดูแลพ่อแม่เนี่ยเป็นบุญใหญ่หลวงแต่สิ่งหนึ่งคือสิ่งสำคัญคือเราทำเองทุกอย่างไม่ได้ ยายจ๋าทำเองทุกอย่างไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันหน้าคุยกันกับพี่กับน้องในวันข้างหน้าเนาะถึงบอกไงชีวิตคนเราชีวิตเมียฝรั่งทั้งหลายในต่างแดนเนี่ยบอกเลยว่าพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยเป็นแผลในใจ แต่ถึงเวลาจริงๆมันก็ต้องเลือก เงินสำคัญ เงินสำคัญหลายคนเก็บความเจ็บช้ำนะความเสียใจไปไม่ได้เพราะแรงเงินสูงเจ็บป่วยดูแลคนดูแลค่ารถขายยาค่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เงินและเงินนั้นก็เป็นเงินที่เราจะต้องทำงานหมุนเวียนนะคะ เพื่อผลักดันไปช่วยเหลือไปดูแลนะคะถ้าพี่ชายหรือน้องชายทางเมืองไทยกระแทกกลับมาว่ามึงเห็นแก่ตัวมึงไม่ยอมมาทั้งและไม่เปิดใจเข้าใจว่ายืนสแตนบายอยู่ตรงนี้เพื่อเงินก็ทุกข์ใจร้องไห้เป็นแผลในใจกันหลายๆคนที่มานั่งคุยกันยายจ๋าถึงย้ำไงยายจ๋ายังพูดคุยกับพี่น้องได้แต่ณวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้เพราะภาระทุกคนเริ่มเติบโตขึ้นภาระน้องชายส่งลูกเรียนสูงนะคะค่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายเขาก็สูงขึ้นแล้วเราจะช่วยเหลือแบบ 100% มันก็ไม่ได้มันก็ต้องพยายามแต่ก็ต้อง อารุ่มอร่วยกันนะคะต้องคิดเผื่อด้วยในณขณะนี้สำหรับคนอยู่ไกล เอาจริงๆนะคนอยู่ไกลนะคิดเผื่อคนอยู่ใกล้เสมอ นะ แล้วคนอยู่ใกล้ ลองคิดเผื่อเฉลี่ยถึงคนไกลบ้างแล้วกันเนาะเพื่อที่จะเติมความสุขระยะเวลาสุดท้ายเพราะเรามีแม่คนเดียวกันและชีวิตของแม่ก็แก่ลงทุกวันนะคะไม่รู้เขาจะอยู่กับเรานานขนาดไหนยายจ๋าย้ำบางที รู้สึกเป็นห่วงใยความรู้สึกนี้ถ้าเป็นไปได้ยังพูดเลยว่าถ้าเป็นไปได้นะโอ้ยยายจ๋าหยิบยกมาอยู่ด้วยแล้วจะได้ไม่เป็นภาระของใครแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าคำว่าคนแก่เขาก็รักบ้านไม่ไปไหนนะคะเฝ้าบ้านห่วงสมบัติห่วงของของคนเฒ่านะคะมันก็เป็นแรงจูงใจที่เราต้องอารุ่มอร่วยพยายามอย่าหักพา ด้วยอารมณ์ของตัวเองอย่าสั่งจนเกินไปนะคะทุกคนพินิจพิจารณาคุยเหตุและผลอันไหนพยุงกันได้ก็พยุงเนาะพี่น้องสำหรับพ่อแม่ของเราค่ะอันนี้เป็นภาพโดยรวมของทุกคนวันนี้ยายจ๋าไปเจอน้องเขียนเข้ามา เหนื่อย เหนื่อยกับคำว่าคนเลี้ยงแม่นะคะคนอยู่ไกลส่งให้นิดหน่อยเขาบอกเขามีภาระและครอบครัวของเขาหนูเลี้ยงแม่ หนูเลี้ยงแม่เต็มที่เงินที่ส่งมาไม่พอหนูก็ต้องดิ้นรนชีวิตหนูมันก็มีปากมีเสียงกันเนาะไอ้เรื่องพี่น้องมีปากมีเสียงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะให้พยายามเนาะแล้วก็อยากให้ฝ่ายคนส่งเงินและฝ่ายทางบ้านหันหน้าเข้าหากันเพื่อที่จะ เอาดูแลผู้ที่เป็นแม่ของเราให้เขามีความสุขเต็มที่นะสุดท้ายเราทำดีที่สุดทำเต็มที่ในฐานะของตัวเองคุณไม่มีเงินคุณก็เป็นแรงนะคะแล้วก็คุยกันให้เคลียร์มันก็จะเป็นบุญใหญ่สำหรับ กับพ่อกับแม่ทำดีกับพ่อกับแม่จนถึงหน้าสุดท้ายถ้าท่านเสียไปเราก็จะได้ไม่มาเสียใจทีหลังทุกคน ยายจ๋าก็คิดแค่นี้แหละเนาะพินิจพิจารณาเอา